เอาสวัสดีครับวันนี้นะครับก็ผมนะครับ MARK io TV นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นอะไรวะเนี่ยอะไรวะอะไร simulator บ่อยวันวันนี้ผมจะมาเล่นกับน้องครับ ก็ จะอยู่สีอะไรสีอะไรเอาสีอะไร
หนูชอบสีเหลืองมากกว่า
มันไม่มีสีเหลืองอ่ะ มันมีแต่สีฟ้ากับสีแดงจะเอาสีอะไร
ฟ้า
ได้ แต่เราจะไปเริ่มเล่นกันเลยนะฮะ เลือกก่อนเลยอ่ะจะเอาตัวไหนเลื่อนได้ เลือกได้แล้วก็กดคลิกแล้วก็วาง ว่าจะเอาตัวไหน จะเอาตัวนี้ใช่ไหมวางเอาหาที่วางจะวางตรงไหนบ้าง
อืม นี่
วางตรงไหนอีก วางได้เยอะเลยแหละ ก็สำหรับเกมนี้นะครับก็
สี่ตัว
โหลดได้ <laughs> เอามาทำไมสี่ตัวโหลดได้ทาง Play Store นะครับก็ถ้าใครเล่น ก็ถ้าใครรู้แล้วก็ แล้วแต่เลยใครรู้ก็เรียบร้อย มา นี่พี่เอาปืนใหญ่นะ3 4กระบอก6กระบอกเลยอ่ะ
โอ้ยใหญ่กว่าดิ
เราจะเข้าไปดูกัน และนี่คือทางฝ่ายของน้องผมและนั่นคือทางฝ่ายของผม เอ้าเตรียมตัวเลยเพื่อนเอายิง
แง่แง่แง่ ตายเลยไอ้เหี้ยดูตัว ตายแน่
ลาก่อยเพื่อนยาก
เออ
<laughs> ก็ผมก็ชนะไปนะครับรอบแรกนะฮะ เอาทั้งสีฟ้าเอาให้เพิ่มตัว เพิ่มได้เยอะเลยแหละ เอาตัวไหนเลื่อนเอา กดคลิกเลยคลิกตรงที่จะวาง เอาแค่เนี้ย เดี๋ยวแพ้พี่อีกนะ แล้วเราจะเอาให้มันเสมอกับน้องกัน เราจะไม่เอาเปรียบน้อง <laughs> เราจะไม่เอาเปรียบน้อง แต่เราจะเป็นสายยิง เอากี่ตัวนะเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะ3ตัวใช่ไหม3ตัว3แถวนี่เลยพี่เอาปืน3แถวเลยอ่ะ ไปเล่นกันนะครับผม โอเคและนี่คือทางฝ่ายน้องผมเหมือนเดิมแล้วนี่คือฝ่ายผมจะบินเข้าไปใกล้
มันต่อสู้เองเหรอ
เฮ้ยสวัสดีเพื่อนนายมาทะเลาะกันขนาดนี้ดีกว่าไหมนี่เอาปืนไปกินเอาปืนไปกินดิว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  ปืนเอาลูกปืนไปกินเอา ใครอยากกินลูกปืนมาใกล้ๆเลย เอ้ยอย่าตีอย่าตีเจ็บเจ็บเจ็บไม่ ต่อยทำไมอ่ะ ก็น้องผมแพ้ไปอีกแล้ว
ร้อนเลย
<laughs>
ร้อนร้อนร้อนเลย
น้องผมแพ้ไปอีกแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ อ่ะให้เลือกตัว
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
ตัวนักดาบ
ฉันเอานี่
อันนี้ไอเนี่ย บอก โอเคมา
ลอง
อ่ะจะเอาตัวไหนอีกอ่ะ วางได้ไม่ต้องคิดอย่างนั้นหรอกคือวางกระจัดกระจายไปก็ได้ อยากลากลากลากเลย พอป่ะ
พอ พี่มาเอาเยอะๆแบบนี้เลยก็ได้
เพิ่มให้อีก มาเพื่อความเสมอใช่ไหมเราหอก
หนูเอาหอก
เฮียไวกิ้ง
หนูแพ้ตลอดเลย
แป๊บนึง
เดี๋ยวชักเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวชักเดี๋ยวไปเปิดประตูอยู่ค่ะ
มุกเออยังไม่อาบน้ำเหรอลูก
ยัง
มาแข่งกันมา
อืม
เยี่ยวไงรอยเยี่ยว
เข้าไปข้างใน
ไปใครอยากน้ำอาบแล้ว
เอาจู่โจม
เนี่ยเดินเข้ามารู้เลยเนี่ยฝุ่นมาเลยู
ตูตูต แอะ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 
แล้วทำไมไม่กวาดอ่ะ
ลืมไปว่าไวกิ้งนู่นไปดูตรงนู้นดีกว่า
เนี่ยดูเลย
ใครเอาลูก
ศึกปะทะระหว่างการมองไม่เห็นกับการมองไม่เห็น
วันนี้กวาดกวาดเนี่ยฝุ่น
มันเป็นอาหารใครอ่ะ
ฟันแอะฟันแอะฟันแอะข้าตายแน่ๆมีรักสองข้าอ่ะโอ้โห
เนี่ย
ได้ว่า
เงินแพ้แน่นอน
นะอาบน้ำ
เอาทางโน้นตายแล้ว
อาบน้ำไป
อาบน้ำเถอะร้อน
แล้วทางนี้ล่ะทางนี้กลับไปโจมตีทางเดิม
ร้อน
วิ
ดูหลังเลยมูติ
่งยาสิเป็นยาเอามาผิดเพลง ขออภัยมาผิดเพลง
ปิดก่อนปิดก่อน
แล้วจุบอะไรเนี่ย
ทำไมหนูแพ้ตลอดเลยอ่ะ
ก็เลือกตัวอ่อนมากเลยเนี่ย นี่ชนะ3รอบแล้วนะ
เนี่ยโอ้โห เดินเข้ามาแป๊บเดียวรู้แล้ว ปิด
เพราะว่าเอา
ตัวนี้ดี
อันนี้
โอเคจะเอา
ลบไอ้นี่ให้หน่อย
เก็บเต็มที่ไล่ตีแล้วมารีบตัวหายมาเลย
ลบไอ้พวกนี้ให้หน่อย แมงสาบเหรอ
เก็บตะขาบ
เมื่อกี้เห็นเข้ามา2ตัว
พอจัดการมาแล้ว
เข้าหูแบบนอนเข้าหู
ไม่เข้าหรอก
โอเค เลือกเลยเลื่อนเลย ไม่ต้องคลิกหรอกเออนั่นแหละเลื่อนอย่างนั้นเลย จะเอากี่ตัวก็เอา
ห้องเปล่า
เออฮะพี่เอาตัวเดิมนะ
ไอ้ก็ไม่ดี งานเงินก็ยังไม่ได้
เราจะเลื่อนเข้าไปดูกัน
ก็กระโดดเงี้ย
ก็
นอนหัวเขาเดิน
ศึกสงครามนี้จะเป็นระหว่าง
ไม่เยอะ
ก็บอกแล้วว่าให้ย้ายตั้งแต่เมื่อสิ้นเดือนแล้วไม่ย้าย
ไวกิ้งพี่สู้ไม่ไหวเว้ยเฮ้ย มันใช้ลูกซองอ่ะดูดิเนี่ย
เนี่ยไม่มี สิ้นเดือนนี่ก็ไปวันที่ 11 จะครึ่งเดือนอีกแล้วอ่ะไปเปิดพัดลม
เออใช้ลูกซองแล้วเนี่ย ดูดินะ
เหมือนฟิว
ดูทีมมาว่างอ้าว แบนหมดแล้ว
ไปแล้วไปหมดแล้ว
เจ๊เดี๋ยวจะหนึ่งรอบพี่มาชนะสามรอบเลย
งั้น
หนูว่าพี่มาชนะสี่รอบนะ
เออ
ม่วงอย่าให้เดี๋ยวส่งจะสุกแล้วเนี่ย
ไม่สามรอบสามรอบ
เออเอาส่งมาเลย
มันร้อน ร้อนมันจะสุกแล้วน่ะ นี่ต้มจากไข่นะเนี่ยมันกินเปล่าๆได้ต้ม
แก้ม
แหมใช้ตัวเดิมใช้ตัวไหนอีกใช้ตัวไหนอีก
นี่เราต้องกินกับแก้ร้อนน่ะน้ำตาลเหล้าน้ำตาล
หมดแล้ว
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
นู่นน่ะนั่นน่ะ
ทหารม้า
ตุนไม่เคยขาดเลย อ่ะ
แหมนานจะกิน
นานหาเลยอย่ามาพูดเลยคนอย่างมึงนึกกูไม่รู้สั่งไง เอาขอโทษดิ เข้าไป โอ้ย เหม็น ห้องน้ำเหม็นมาก
สาวสเปรย์น้ำหอมไปฉีดแล้ว
ฉีดน้ำหาสเปรย์
อ๋อแล้วมั้งเนี่ย
ลบไอตัวนี้ออกไง
ได้รองเท้าก็กลับเลย
มาถ้าเออเลือกไอ้นี่ใช่ไหม
แตกมาวิ่ง ก็ทุบหมดแล้วมัน
อะไรมาถ้าเออเลือกไอ้ตัวนั้นกันเดี๋ยวเจอกับพี่
ถามจะเอาอะไรก็ไปเอา
เอิญเป็นนักธนูพี่จำได้ตัวนี้เพราะพี่เล่นไปก่อนแล้วหน่อยนึง
ถามมันรถ
ก็ต้องเจอ
ของรถมันทำแล้วซ่อมแล้ว
ตืบ
อ่ะเหรอ
ตืบ ตืบ ตืบ
ปืนต่อปืน
ตืบ ตืบ
ผัวมันวางยา
ตืบ
มันก็รู้แล้วมันซ่อมได้
ตืบ ใครเยอะกว่ากัน
วางยา
ตุ่ม
วางยาแม่เราไปไหน
มันตีได้มันตีได้ตีได้
ตุ่ม บุกเข้าไปเลยบุกเข้าไปเลย
อะไรก็ทำแบบกูไม่ไหวแล้วกูเหนื่อย
หนูพังมาข้างหน้าข้างหน้าหนูพังละ
เอ้ยของพี่ไม่ไหวแล้วนะโอ้โห แล้วใช่
เกิดก็เกิดทั้งมัน
<laughs> พี่ว่าพี่ทายอีกรอบแล้ว
คือเรื่อง ไม่เหมือนตอนแรกๆ
หนู ไม่สะอาดเดี๋ยวเนี้ย ร้อนจะตั้งหาอาบไป
หมดแล้ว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 
ไม่ไหวเลย
ร้อนจะตายแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้ว ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว แอะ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  ข้างหน้าข้างหน้าเพื่อน แอะ
เออเออชนะ
พรุ่งนี้เช้า
สองรอบแล้วพี่
ตลอด
แต่วันนี้สายพรุ่งนี้อ่ะ
ได้
สาม
พี่ชนะสามรอบใช่
จะขึ้น
พี่ขอก่อนนะ อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เอาของข้างไปเลยดิของข้างจัดให้
ข้างบนนี่ไง
อ่ะทีมเอิร์นเอา
ขอนี่
เข้าห้อง ห้องน้องผู้หญิงถึงก็กว่าเลย เช้ากว่าฝุ่นเยอะ
ขอยัง
พอละ โอ้โหหนูทีมเยอะอ๋อทำไม
ไปเอิญ
ฮะ
ไปเตรียมตัวอาบน้ำอย่าเพิ่งมาเล่น
ไม่รู้ว่าจะหนูชนะไหม
เออชนะเสมอ พี่ไม่รอดแน่นอนเลยเนี่ย
ไปสระผมไม่อาบน้ำ เฮ้ย ไปอยู่กับเพื่อน ไปอยู่กับเพื่อน ไปอยู่กับเพื่อน
เดี๋ยวถ้าเสมอเดี๋ยวถ้าเสมอรอบปั๊บเดี๋ยวถ้าเสมอนี่รอบไปนี่เลยนะรอบตัดสินเลยนะ
เอาพี่MARKตายแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว ไม่อยู่แล้วเออได้เลย รอบเท่าแล้ว
ตัดสิน ยังไม่ได้ตัดสินเหรอ
รอบเท่าแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้ตัดสินเหรอ
อ้าวขอโทษทีไปลบทีมเอเอิญ
เออลบให้เลย
เออ
เอาแบบน้อยๆบ้างละ ดูซิว่าจะต่อสู้ได้ไหม อันนี้ตัวกัปตันเลยเหรอ ชนะพี่MARKแล้ว
เดี๋ยวก่อนนี่รอบเสมอเดี๋ยวก่อนมานี่ก่อน
จะไปเอา เออเอือแอะเอือแอะเอือแอะ เอ๊ะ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 
มา เอาตัวไหน
นี่ของหนูเหรอ
ก็ทางเองทิ้งทางสีฟ้าเนี่ยอ่ะ
เออ
เลือกเลยเลือกเลย
หนูขอเล่าแบบนี้บ้างดิ พอละ
แค่เนี้ย
<laughs>
งั้นพี่เอานี่แล้วกันนะ เรียงกันเป็นค่ายเลยอ่ะ พร้อมยัง ไว้ยัง
พร้อมแล้ว
ไวกิ้งเก่งกว่า เก่งกว่าแต่ลงไปนอนแล้วนะ
แอะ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 ทีนี้หนูไม่รอดแน่ เงี้ย พี่มาชนะ4 รอบแล้ว
<laughs> ชนะพี่ชนะ โอเครอบตัดสินจบ ก็จบไปด้วยเลย